สวัสดีครับ ลูกค้าที่น่ารักทุกท่านครับผมมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับเจเซ็นทรัลคาร์ตีนนท์45 จังหวัดนนทบุรีครับลูกค้าเรามีรถดีรถสวยราคาถูกไว้ลูกค้าอยู่เสมอ แล้วก็อยู่ตลอดไปนะครับ ขอเป็นคลิปที่2นะครับที่ได้ใส่แว่นแล้วก็ใส่เสื้อแขนยาวลูกค้า ผมช่วงนี้ผมออกแดดบ่อยมากพอดีผมไปถ่ายรายการช่องมากับเจของผมเองอีกหนึ่งช่องของ YouTube นะครับแล้วก็ช่องนี้ก็จะเป็นเราขายรถอยู่แล้วนะลูกค้าถ้าลูกค้า พบผมเป็นครั้งแรกหรือลูกค้าเก่าก็จะทราบอยู่แล้วนะครับว่าผมซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือ 2 ทุกรุ่นทุกชนิดและที่สำคัญครับลูกค้า ผมเป็นคนได้รถมาปุ๊บเอามาถ่ายรีวิว ภาพสดๆภาพสดๆหมายถึงว่าผมไม่ได้ไลฟ์สดนะฮะผมบันทึกเทป แล้วก็เอาคลิปมาลงนะฮะให้น้องผมเป็นคนลงนะครับและที่สำคัญผมตรงไปตรงมามาก ถ้าเกิดว่าผมพบเจอตำหนิตรงไหน ผมบอกรายละเอียดตามความเป็นจริงทั้งหมดและในการถ่ายคลิปของเราไม่มีการตัดต่อระหว่างทาง ไม่แต่งสีไม่ใส่ sound ใดๆทั้งสิ้นนะครับลูกค้า เพราะว่าผมเข้าใจอารมณ์ลูกค้าที่มาดูรถนะฮะบางท่านอยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ใกล้ไม่มีเวลามาดูอย่างน้อยเห็นคลิปของผม หรือบางท่านอาจจะศึกษาข้อมูลรถแต่ละรุ่นไว้ก่อนนะฮะคลิปของผมอาจจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่เอามาศึกษาก็ได้นะครับแล้วก็ผมก็ยินดีนะฮะยินดีมากๆถ้าบางท่านมาหาเราที่เต็นท์อยู่ติวานนท์45 จังหวัดนนทบุรีเพราะว่ารถทุกรุ่นนะออปชั่นการใช้งานกับการขับขี่ไม่เหมือนกันเลยนะครับลูกค้าเดี๋ยววันนี้นะฮะจะเอารถที่ใช้งานดีมากๆอีกหนึ่งรุ่นสำหรับ SUV นะฮะหนีไม่พ้นครับลูกค้ากับแบรนด์ BMW X5 คันนี้เป็นตัว xDrive นะครับเป็นตัว xDrive นะครับลูกค้าต้องบอกเลยว่าเป็น Plug-in Hybrid ครับเป็น Plug-in Hybrid บวกกับระบบน้ำมันนะครับใช้ได้ 3 ระบบเลย เดี๋ยวผมจะพาไปดูข้อมูลแบบละเอียดเลยนะฮะและที่สำคัญเหมือนที่พูดทุกคลิปเลยว่ามือ 2 ลงเยอะมากครับตั้งแต่รถไฟฟ้าเข้ามานะเป็นข้อดีสำหรับเราทำให้เราซื้อรถได้ถูกๆ และออปชั่นดีๆครับลูกค้าเป็นรถที่ขับดีมากหนึ่งรุ่น เดี๋ยววันนี้ผมพาไปชมแบบละเอียดเลยครับลูกค้ากับ BMW X5 นะครับคันนี้เป็นตัว xDrive หรือที่เราเรียกกันว่า eDrive นะฮะเป็นตัว 4.0e นั่นเองนะครับก็คือเป็น plug-in hybrid plug-in hybrid คืออะไรครับลูกค้าคือ 1. ใช้น้ำมันล้วนได้ผสมกับระบบไฮบริดในตัว 3 นะฮะ3 2 ก็คือเป็นระบบไฮบริด3 ก็คือสามารถเสียบชาร์จไฟได้ ถ้าเกิดเราชาร์จไฟบ้านเต็มนะฮะรถก็จะวิ่งตามกำลังอัตราที่โรงงานกำหนดไว้ ก็น่าจะเกินไม่น่าเกิน 50 กิโลเมตรครับลูกค้า ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ และที่สำคัญนะครับ ต้องบอกเลยว่ารถคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนัก ไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำแก้มหน้าแก้มข้าง ประตูทุกบานเดิมโรงงาน 100%นะฮะ และที่สำคัญนะครับ คันนี้กุญแจ 2 ดอกครบ มีประกันภัยชั้น 1 แถมให้นะครับ และที่สำคัญนะฮะยางมิชลิน ยางยังใหม่นะลูกค้าเป็นยางใหม่เลยนะฮะดอกเต็มเปี้ยนะฮะยางใหม่นะฮะกระชุดกระจังหน้าต่างๆ ชุดโครเมียมเดิมโรงงานทั้งหมด แต่เหมือนที่ผมพูดครับว่ารถมือสองหนีไม่พ้นตำหนิ บางทีอาจจะมีบ้างนะลูกค้าสังเกตดูนะ จุดหินจุดแมลงเล็ก ๆ ไม่ต้องไปทำสีนะฮะเดี๋ยวผมไล่ใช้สีแต้มให้นะครับ แล้วก็ปั่นน้ำยาขัดเงาให้ใหม่นะฮะเซ็นเซอร์หน้านะครับ ไฟหน้า ลายงาไม่มีให้เห็นเลยนะครับ รวมถึงตัดหมอกชุดกระจังรังผึ้งต่างๆนะฮะยังเดิมโรงงานทั้งหมดนะครับ รวมถึงไฟนะฮะวงแหวนต่างๆนะฮะแม็กเป็นแม็กตรงรุ่นโรงงานนะครับ เพราะว่าตัว X5 คันนี้นะครับรถปี 2016 เป็นตัวท็อปสุดในรุ่นนะครับ ลูกค้า มีหลังคาแก้วเรียกว่า panoramic roof ก็คือสลูปเต็มนั่นเองนะครับ หน้าและก็ท้ายประตูดูดทุกบานนะครับ ลูกค้ารถจริงหล่อมาก ลูกค้าสังเกตดูนะ คิ้วแก้มต่างๆนะฮะรวมถึงชุดโป่งล้อนะฮะตะเข็บเดิมหมดเลยนะ ไม่มีตำหนิให้เห็นเลยคือเส้น layer นี่คือคมชัดมากนะครับ ตัวรับลมลู่ลมนะครับ หมุดเดิมโรงงานทั้งหมดเลยนะฮะด้านในพรมกำมะหยี่เดิมนะฮะยางนี่คือดอกนี่มาเต็มเลยเป็นยางมิชลินนะฮะแม็กเป็นแม็กอัลลอยตรงรุ่นเป็นแม็กแท้นะครับโลโก้ X-Drive 4.0e ของเดิมแท้โรงงานนะครับ สียังบางเฉียบเลยนะฮะ แผ่นพับขอบประตูเดิมโรงงานสนิทนะฮะทุกคลิปผมให้ดูหมดขอบยางขอบประตูต่างๆ เดิมมากนะลูกค้า ขอบยางยังนุ่มนะฮะไม่มีลอกให้เห็นเลยนะฮะสภาพคือดูดีมากแล้วก็เป็นประตูดูดชุด rack หลังคา ชุดแผงจิริตหน้ากระจกหน้า ได้เดิมโรงงานทั้งหมดนะครับ ประตูเป็นประตูดูดนะฮะเวลาปิดก็เขาก็จะดูดเขาเองแต่ถ้าเราปิดปกตินะลูกค้าถ้าเกิดเราเป็นคนมือหนักก็สามารถปิดได้เลยนะครับไม่ต้องให้เขาดูดได้แต่บางท่านอาจจะ ไม่สะดวกปิดแรงนะฮะแต่นิดนึงเขาก็จะดูดเข้าไปเองนะฮะโป่งล้อหลังนะครับแก้มคิ้วต่างๆ เดิมโรงงานสนิทเลยนะฮะแม็กใหม่มากลูกค้าดูยางนะครับหนวดกุ้งยังอยู่ทุกเส้นเลยครับยางใหม่มากนะครับ สภาพสวยมากครับคันนี้นะฮะไฟท้ายเดิมโรงงานทั้งหมดนะครับไฟเป็น neon daylight กลางคืนสวยมากครับลูกค้านะครับโลโก้ X5 โลโก้ BM นะฮะอยู่ครบไฟเบรกดวงที่ 3 รวมถึงเส้นไล่ฝ้าหลังทุกเส้นอยู่ครบทั้งหมดนะครับลูกค้าถือว่า ตำหนิแทบไม่มีให้เห็นนะฮะเดิมๆเลยนะฮะ ไฟทับทิมท้ายนะครับ เดิมสนิทเลยนะฮะ เดิม 100% นะครับลูกค้านะสภาพมาสดๆมากนะฮะ X5 ขับดีมากครับลูกค้าเป็นรถ SUV ที่รถไม่สูงมากเกินไป ไม่ต่ำมากเกินไป แล้วก็ข้างในค่อนข้างกว้างนะครับ จะอารมณ์ feeling จะไม่เหมือนกับ X1 กับ X3 หรือว่าถ้าเทียบกับ Fortuner Mu X อารมณ์จะต่างกันนะครับ X5 จะให้อารมณ์ความเป็นสปอร์ตค่อนข้างสูง แล้วก็ความนุ่มมากกว่าครับ อันนี้ถ้าถามผมนะ ช่วงล่างแน่น ฝั่งนี้ก็จะเป็นตัวชาร์จไฟนะครับ ก็สภาพโดยรวมก็ยังสวยเป๊ะเลยนะฮะ รวมถึงแม็กทุกด้านไม่มีรอยขีดข่วนแม้แต่นิดเดียวครับลูกค้านะฮะแต่เหมือนที่บอกครับตอนนี้ราคามือ 2 ลงเยอะมากครับลูกค้า คันนี้มีประกันภัยชั้น 1 แถมให้ด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญกุญแจ 2 ดอกรถได้เดิมทั้งคันได้ตัวท็อปสุดด้วย ผมขายตัวโฉมนี้มาตั้งแต่ล้านไปปลายๆนะฮะตอนนี้ราคาลงทุกรุ่นเหมือนที่ผมบอกนะครับรถตลาดทั่วไปลงหมดนะฮะวันนี้ผมเอาแค่นี้พอสำหรับ X5 ตัว ท็อปสุดนะครับลูกค้าในรุ่นนะครับปี 2016 ผมเอาแค่นี้พอครับเท่าไหร่นะ 895,000 บาทเป็นไปแล้วนะครับลงมาเยอะมากครับที่อื่นอาจจะขายกันเกือบล้านนะครับแต่เราเอาแค่นี้พอที่สำคัญต่างจังหวัดผมส่งให้ฟรีเหมือนเดิมไม่มีบวกค่าใช้จ่ายเพิ่มและเล่มทะเบียนบังคับโอนทุกคันค่าใช้จ่ายอยู่ที่ผมทั้งหมดนะฮะลูกค้านะครับส่วนเงื่อนไขการจัดไฟแนนซ์ลูกค้าต้องโทรเข้ามาเช็คนะครับเพราะว่า เราอาจจะไม่ได้บอกนะครับเพราะว่าเงื่อนไขการจัดไฟแนนซ์จะค่อนข้างยาวแล้วก็แต่ละท่านอาจจะไม่เหมือนกันนะฮะ ข้างในค่อนข้าง ดูดีมากครับ นะฮะค่อนข้างใหม่กริบเลยครับ เดิมโรงงานทุกชิ้นนะฮะชุดงานคอนโซลพวงมาลัยนะครับหน้าจอกลางต่างๆนะครับรวมถึงชุดปรับเครื่องเล่นปรับแอร์หัวเกียร์นะครับปุ่มปัด multifunction ต่างๆรวมถึงเบาะโรงงานทั้งหมดนะครับ เดิมๆ 100% นะครับลูกค้านะฮะคันนี้เลขไมล์อยู่ที่เดี๋ยวผมดูเลขไมล์ให้ก่อนผมลืมบอกเลขไมล์นะฮะ เดี๋ยวผมดูเลขไมล์ให้นะครับ 110,000 กับ 8,000 เท่านั้นเองนะฮะถือว่าไมล์ไม่เยอะนะครับลูกค้าถือว่าไมล์ค่อนข้างน้อยนะครับ ยอมรับเลยว่าตัวถ้าเป็นตัว plug-in นะเป็นรถที่ขับดีจริงๆครับตัวใหม่ๆถูกพัฒนาหมดแล้วนะครับลูกค้านะเป็นรถที่ขับสบายแล้วก็เบาะต่างๆค่อนข้างกว้างแล้วก็เป็นทรงสปอร์ตนะครับนั่งค่อนข้างที่จะสบายมากครับลูกค้าขอบยางต่างๆคือยังสดๆเดิมๆเลยนะฮะข้างในสะอาดมากครับพวงมาลัยก็เป็นหนังแท้เดิมนะฮะลูกค้าเป็นหนังแท้เดิมโรงงานนะครับสภาพมาสวยๆกริบๆเลยช่องแอร์ปุ่มเปิดไฟไม่มีกรอบนะแล้วก็โลโก้ยังคมชัดหมดนะฮะรวมถึงชุดแผงประตูดูลาย Kevlar ต่างๆนะฮะถือว่าไร้ตำหนินะฮะปุ่มโลโก้ต่างๆคือเดิมโรงงานหมดเลยนะฮะประตูไม่เคยแกะนะครับลูกค้าประตูเดิมๆเลยนะฮะ ประตูเดิมโรงงานนะครับสภาพมาสดๆเลยนะฮะ ขอบข้างแก้มต่างๆยังเดิมๆสวยๆนะครับ ข้างในค่อนข้างกว้างครับอารมณ์ในการขับขี่คือต้องบอกเลยว่า X5 น่าจะตอบโจทย์นะครับสำหรับลูกค้าที่หารถที่เป็น SUV ครอบครัวที่คันค่อนข้างใหญ่นะฮะเพราะว่า รถ เป็นรถที่ขับดีอีกหนึ่งรุ่นนะฮะให้ความนุ่มค่อนข้างสูงและข้างในค่อนข้างกว้างแล้วก็นั่งสบายครับลูกค้า นั่งสบายมากนะครับ เป็นรถที่เบาะรับหลังรับข้างนะฮะเป็นเบาะที่กระชับนะฮะเขาเรียกว่าเบาะกระชับนะฮะ แผงประตูด้านหลังนะฮะข้างขวาถือว่าไร้ตำหนิเหมือนกันนะครับชุดงานสีงานลาย Kevlar ต่างๆไม่มีรอยเลยนะลูกค้าสภาพสดมากนะ ฝาท้ายก็จะเป็นไฟฟ้านะครับเปิดขึ้นมาปุ๊บท้ายไม่เคยแกะนะลูกค้าเดิมหมดเลยนะครับ กล้องก็จะอยู่ด้านบนนะฮะแล้วก็ส่วนท้ายล่างก็จะเปิดตรงนี้นะครับก็เขาก็จะมีโช้ครับน้ำหนักนะอันนี้รับน้ำหนักได้นะครับค่อนข้างเยอะเลยนะฮะ ข้างในก็จะเป็นพรมกำมะหยี่เดิมโรงงานหมดนะฮะก็จะเป็นกล่องเก็บของต่างๆเป็นหูลากนะฮะแล้วก็กระเป๋าถุงยาอยู่ครบหมดนะครับ
คันนี้มี
แล้วก็
กล้องบันทึกของ BM
คันนี้มีกล้องบันทึกของ BMW ที่ผมบอกฮะอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้เป็นกล้องบันทึกส่วนกล้องถอยหลังจะอยู่ด้านนอกนะครับลูกค้าเป็นกล้องบันทึกหลังให้นะฮะกับกล้องบันทึกหน้าแล้วก็แผ่นปิดท้ายก็ยังอยู่อันนี้ก็วางเอกสารวางกระเป๋าได้นะครับดูดิลูกค้าดูนะครับ พวกพลาสติกโรงงานยังไม่ได้แกะเลยนะเนี่ย ฝากลูกค้าใหม่ไปแกะก็ได้นะครับของโรงงานยังอยู่ครบหมดเลยนะท้ายเดิม 100% นะฮะคันนี้ผมรับประกันตัวถังโครงสร้างให้นะครับ ถ้าซื้อไปนะครับมี จมน้ำพลิกคว่ำชนหนักผมรับซื้อคืนนะฮะท้ายก็ปิดได้เลยนะครับก็ไฟฟ้าแล้วก็บวกกับระบบดูดนะครับ แผงประตูนะครับด้านหลังข้างซ้ายก็ถือว่าสภาพยังใหม่แล้วก็โดยรวมยังสวยกริบเลยครับลูกค้าเดิมๆเลยนะฮะ สภาพมาพร้อมใช้งานครับลูกค้า ไม่ต้องทำอะไรเลยลูกค้าที่ใช้อยู่ก็จะทราบนะฮะว่าเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่การขับขี่ค่อนข้างดีมากเลยนะครับ ขับสบายนะฮะลูกค้านะฮะ แผงประตูก็ถือว่าไร้ตำหนิเหมือนกันนะครับชุดงานคอนโซลงานภายในต่างๆนะฮะสภาพมาพร้อมเลยนะครับ เป๊ะเลยนะฮะ ไม่ต้องทำอะไรเลยครับซื้อไปเอาไปใช้กันยาวๆเลยครับ ส่วนใหญ่ผมจะคัดมาหมดนะครับลูกค้าผมคัดรถเพราะว่าถ้ารถไม่สวยรถสภาพโทรมมาเราไม่เอามาขายให้ลูกค้าเพราะว่าเหมือนที่ผมบอกครับว่าเราขายเป็นอาชีพหลักนะครับ เดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องยนต์ให้ดู เสียงเครื่องนุ่มมากครับ อันนี้เครื่องติดแล้วนะครับ ผมเปิดห้องเครื่องให้ดู อากาศร้อนมากเลยครับลูกค้า ร้อนจริงนะฮะ ร้อนคือแบบ ร้อนแบบ ร้อนมากอะ หาที่เปิดก่อน รถหลายคันบางทีจำตำแหน่งเปิดฝากระโปรงไม่ได้นะฮะ โอเคอยู่ตรงนี้นะครับ ข้างในจะได้เดิมหมดเลยนะครับรวมถึงชุดคันหน้าแก้มข้างนะครับฝากระโปรงน็อตไม่เคยแกะนะลูกค้ารวมถึงพวกขอบยางต่างๆดูรถดูไม่ยากนะฮะแล้วเครื่องนิ่งสนิทเลยครับ เครื่องสวยมากครับ และเป็นรถที่ขับดีเหมือนที่ผมบอกครับ ยิ่งถ้าเราได้รถสมบูรณ์มานะลูกค้าใช้กันยาวๆเลยครับ เม็ดอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบทั้งหมดนะฮะเดี๋ยวผมให้ฟังเสียงเครื่องนะครับ เครื่องค่อนข้างให้ความนุ่มแล้วก็นิ่งมากๆครับลูกค้าเหมือนที่ผมพูดทุกครั้งเลยคือผมเข้าใจบางท่านน่ะ ไม่มีเวลามาดูรถครับบางทีเราก็ต้องหาข้อมูลที่เป๊ะก่อนแล้วก็หารถที่สวยจริงๆนะครับผมเข้าใจเลยผมถ้าลูกค้าย้อนคลิปผมดูผมก็จะเป็นแบบนี้มาตั้งนานเลยนะลูกค้าเพราะว่ามีอะไรเราบอกกันตรงๆดีกว่านะครับแล้วก็เราก็จะได้เอาไปใช้กันยาวๆครับลูกค้าแล้วผมพยายามคัดทุกคันเลยถ้าเกิดคันไหนที่ไม่สวยมาผมไม่เอามาขายเลยนะลูกค้านะแล้วก็พอดีผมเปิดช่องใหม่เป็นช่องท่องเที่ยวนะครับผมฝากติดตามนิดนึงเป็นชื่อช่องว่ามากับเจนะครับลูกค้าจะเป็นงานวิถีชาวบ้านและบวกกับงานคอนเทนต์เดี๋ยวผมจะไล่ลงคลิปทุกวันอังคารแล้วก็วันเสาร์นะครับเป็นช่วงเย็นๆนะครับลูกค้าก็จะเป็นตอนนี้ผมก็พยายามทำการท่องเที่ยวเกี่ยวกับพวกวิถีชีวิตของชาวบ้านนะครับตามหมู่เกาะต่างๆผมจะแนะนำทุกเกาะที่อยู่ในประเทศไทยให้ลูกค้าได้รู้จักนะครับลูกค้าก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับสนใจรถก็ทักหรือโทรเข้ามาได้ลูกค้าขอบคุณมากนะครับ